เทคนิค Scalping อะแค่เช็คสัญญาณแล้วก็สามารถเข้าเทรดได้เลย
เวลาที่เราจะกด Scalping อะ
อืม
ใจเราจะต้องชัดเจนและก็เฉียบขาด
กับดักของชัยชนะ
อืม
มันคือการไม่รู้จักแพ้
ตลาดผันผวนถือเป็นโอกาสอันดีในการเทรดสั้นด้วย
อืม
อืม Scalping เป็นคอร์สที่มีจุดเข้าเหลือเฟือ
Scalping
อืม
มีจุดเข้าที่มั่งคั่ง
อืม
และสามารถทำกำไรได้ทั้งวัน
เราสามารถที่จะเติบโตขึ้นในทุกๆวันได้ของการเป็นเทรดเดอร์
ใช่
โดยเฉพาะการเทรดสั้นหรือการเทรด Scalping นั่นเอง คือจังหวะที่เราตั้ง เอส แอล แล้วเราต้องรู้ว่าเราต้องยอมเสียเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เรายอมขาดทุนเท่าไหร่ในแผนแผน
อืม
ใช่
นี้ แต่ถ้าคุณเลื่อนปุ๊บมันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณยอมละ
ใช่
Skill set เราฝึกฝนได้แบบในระยะเวลาหนึ่ง แต่การฝึกฝน mindset อะมันต้องใช้ระยะเวลาแทบตลอดชีวิตในการที่เราจะเป็นเทรดเดอร์
กลยุทธ์ในการที่เราต้องเปลี่ยนช่วงที่ตลาดมันเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วอะครับ
อืม
นอกจากที่ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาแล้วนะ อยากจะถามโค้ชตุ๊กตาว่ามีประสบการณ์อะไรอื่นๆไหม
อืม ค่ะ
ถ้าตลาดมันผันผวนแล้วเปลี่ยนทิศทางไปไวมากๆเลย
อืม
เราจะปรับกลยุทธ์ยังไงดี
ค่ะ อา
อ่า
ก็สำหรับตลาดที่ผันผวนนะคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คอร์ส
ครับ
Scalping เราชอบมากๆเลย
อืม
เนาะเพราะว่าในการเทรดเนี่ยเราไม่ได้ดูทิศทางหรือว่าดูเทรนด์ของตลาดเลยนะคะเพียงแต่เรามีจุดนัดพบที่แข็งแรงเนาะเป็นจุดนัดพบที่จุดนี้แหละ
อืม อืม
เป็นจุดที่ทำกำไรให้ฉัน แล้วเราเป็นนักเทรดที่วิ่งราวกำไรอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โห เขามีคำศัพท์เยอะนะคนนี้
วิ่งราวกำไรนะคะ ก็คือเก็บกำไรในช่วงสั้นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดผันผวนถือเป็นโอกาสอันดีในการเทรดสั้นด้วย
<laughs> อืม อืม
อืม
Scalping นะคะ แต่ว่ามีทริคนิดนึงในช่วงที่ตลาดผันผวนหนักมากๆเนี่ย
ครับ
เราอาจจะสังเกตว่าจุดนัดพบที่เป็นไปตามเทรนด์เดิมของตลาดเนี่ยจะมี win rate ที่จะมีโอกาสชนะมากกว่านะคะ จุดนี้เราอาจจะเอาเข้ามาพิจารณาเสริมก็ได้ในการเทรดนะคะ
อืม
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยตลาดผันผวนยังไงเราก็สามารถที่จะเก็บกำไรได้
โค้ชตุ๊กตาพูดได้แบบสุดยอดมากนะ เพราะว่ารู้ว่าผันผวน มันฝังและมันมันคิดแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่ากลัวนะ
อืม อืม
แต่กลายเป็นโค้ชตุ๊กตามองว่าเป็นข้อดี
ใช
ของการเข้าเทรดแบบ
่ Scalping
สั้นหรือ Scalping นั่นเอง
อืม
นะครับ ยิ่งผันผวนมากๆ อาจจะทำให้เราได้จุดในการเข้าเทรดมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อย่างแบบจากหน้า buy เป็นหน้า sell หน้า sell เป็นหน้า
อืม
buy พอถ้าเบรกหน้าหน้านี้ปุ๊บเราอาจจะเปลี่ยนหน้าเล่นได้เลย
ใช่
หรืออย่างที่เมื่อกี้นะ key สำคัญหลุดออกมาก็คือ จุดนัดพบที่ใช่อ่ะแล้วมี win rate ที่ดีอ่ะ
อืม
อาจจะเลือกจุดนัดพบนั้นมาเป็น checklist สำคัญในช่วงที่ตลาดผันผวนมากๆหรือช่วงที่มีข่าวมากๆเราอาจจะไม่ได้เล่นทุกจุดที่มันเข้าเทรดได้
อืม ค่ะ ใช่
แต่เลือกจุดที่ checklist ครบ
อืม
หรือจุดที่เรามองว่าเราเคยฝึกหรือเคยเทรดมาแล้วทำกำไรได้ ได้ดีนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่เราจะใช้ในเรื่องของควบคุมความเสี่ยงเนาะ
อืม
บางทีเราเข้าเทรดทุกจุดเลยอ่ะมันอาจจะมีความเสี่ยงที่มันเยอะมากๆนะครับ แล้วยิ่งตลาดมันผันผวนสูงมากๆเนี่ย
อืม
มันก็ยิ่งทำให้เกิดความเสี่ยงในการเทรดเยอะขึ้นมากๆอีกนะ
อือหือ
อืม
ครับ แล้วอยากจะสอบถามโค้ชตั๊กว่าแบบในช่วงที่ตลาดผันผวนเนี่ย โค้ชตั๊กมีวิธีการจัดการความเสี่ยง อะไรที่สามารถแนะนำได้บ้างนะ
อืม ถ้าเป็นช่วงของการผันผวนของตลาดเนี่ยส่วนมากการผันผวนเนี้ยจะเกิดจากปัจจัยภายนอก
ครับ อืม
ซะเยอะ เช่นข่าว
อืม
ข่าวจะมีการประกาศจากทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปบ้างอะอย่างเช่นเราเล่น
ครับ
ดี อี เนาะจะมีการประกาศของฝั่งยุโรป
ครับ อืม
เล่นในช่วงตลาดตลาดค่ำก็จะเป็นในเรื่องของอเมริกาหรือ
อืม ครับ
อืม
ว่าการประกาศข่าว Nonfarm เอ่ยข่าว ซี พี ไอ เอ่ยต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นองค์ประกอบทำให้เราอะ
อืม
เกิดการผันผวนของกราฟได้ ซึ่งเพื่อเมื่อเรารู้แล้วอะเมื่อเรารู้ว่าเดี๋ยวจะมีข่าวแบบเนี้ยเกิดขึ้นอะ
อืม
ถ้าสำหรับตักอะก็จะปรับเปลี่ยนความเสี่ยงของตัวเอง โดยการที่โอเค จากเดิมฉันอาจจะเทรดไม้หนึ่งอะห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่จะถึงจุดแล้วนะ จุดที่เราสามารถที่จะเทรด scalping ได้ จุดที่เราจะสามารถเทรดสั้นได้ และตรงนี้สวยมาก แต่รู้แล้วว่าข่าวจะออกความผันผวนมาแน่
อืม
ลดค่ะ
อืม
ลดเปอร์เซ็นต์ในการเทรดลง เช่นจากห้าอาจจะเหลือ สามเปอร์เซ็นต์หรือ
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
อืม
เพื่อที่จะทำให้เราอ่ะไม่ต้องมีผลกระทบต่อกับความผันผวนนั้นเพราะต้องบอกก่อนว่าบางทีการที่มันเกิดความผันผวนแบบรุนแรง
อืม อืม ครับ
ความเสียหายอ่ะมันเกินจากความเสี่ยงที่เรารับได้
อืม
เออ เราเลยปรับตัวเองตั้งแต่แรกก่อนที่เราจะวางไม้
ครับ
ให้เราอ่ะใช้ความเสี่ยงที่มันน้อยลง และอยู่ในระยะที่เรารับได้
อืม
เออ จากเดิมเหลือมาจากห้าเป็นสามเป็นสอง
อืม อืม
เพื่อให้เราอ่ะจำกัดความเสี่ยงของเราลงไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ การ ควบคุมความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้น ถ้าเราจะเข้าเทรดนั้นจริงๆ
อืม อืม
หรืออีกอันนึงก็คือที่ตักใช้บ่อยๆเลยก็คือ ถ้ารู้ว่าข่าวจะมา ไม่เทรดหรอก
อืม ไม่เทรดก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะ
ใช่ ไม่เทรดไปเลย เพราะอะไร เราอะรู้อยู่แล้วว่า scalping เราไปเข้าเทรดเมื่อไหร่ก็ได้
อา
แค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาประกาศอะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ
อืม
รอให้เขาจัดการอะไรกันให้ไปเสร็จก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าเทรดก็ได้ อืม
อืม
มันก็จะเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ จะเข้าไหมล่ะ ถ้าเข้าลดความเสี่ยงลง
อืม
หรือตัดสินใจเลยว่า เออ ฉันไม่เข้าแหละ
อืม
ไม่เข้านะช่วงที่มันรู้แล้วว่าจะมีความผันผวนอะ
อืม
ตัดสินใจไม่เข้าเลย
ก็คือตัดความเสี่ยงไปเลยที่จะเกิดกับพอร์ตของเราหรือเงินทุนของเราไปเลย
อืม ใช่
นะครับ
อืม
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าบางคนก็ เลือกที่จะไม่เทรดชนข่าวไปเลยนะครับ
อืม
เพราะคิดว่า ยังไงเราค่อยหาจุดเล่นใหม่ หรืออาจจะ
ใช่
ไม่สามารถยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากความผันผวนของตลาดณเวลานั้นๆได้
อืม
แน่นอนครับว่าถ้าในกรณีที่มีข่าวอะเราเห็นอยู่แล้วบนตารางข่าวเนาะแล้วเราเลือกข่าวด้วยใช่ไหมเลือกข่าวที่แบบไม่ว่าจะเป็นข่าวกล่องแดงเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันในการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยแล้วถ้ามันมีเหตุการณ์ที่มันคาดไม่ถึงนะเช่นข่าวนอกตาราง
อืม อืม ใช่ อืม
ข่าวเศรษฐกิจต่างๆเออที่เราแบบอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาตอนกลางวันหรือตอนตีหนึ่งตีสองที่เราไม่รู้อะ
อืม
อืม
ครับ
อืม
แบบเนี้ยโค้ชตั๊กมีวิธีการแบบเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อเมื่อเจอกับเหตุการณ์ที่มันคาดไม่ถึงในการที่เราเตรียมตัวเข้าเทรดอะไร
อืมต้องบอกว่าความเป็นเทรดเดอร์เนาะเราเลี่ยงไม่ได้กับการที่เราจะต้องติดตามข่าวสารบ้างแต่ถ้ามันเกิดข่าวที่มันนอกเหนือจากความควบคุมของเราเองจริงๆอ่ะ
อืม ครับ
ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นตามนั้น
<laughs>
<laughs> ต้องบอกงี้มันต้องปล่อยให้เป็นตามนั้นเพราะอย่างที่รู้ๆวงการเทรดอ่ะไอ้ข่าวที่มันอยู่ในตารางอ่ะเรารู้และเราจำกัดความเสี่ยงได้
อืม อืม
เวลานี้ฉันจะไม่เทรดนะรอให้เขาสงบก่อน
ครับ
แต่ถ้าในกรณีที่เขามาแบบโปงปางโปงปางมาเลยมีระเบิดเข้ามีการประกาศอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนาะในตลาดการเทรดเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีข่าวแปลกๆเข้ามาอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ให้เราเข้าใจก่อนเลยว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
มันก็คือเกิดขึ้นแค่นั้นเองไม่ต้องแบบไปโฟกัสว่ามันทำให้ฉันเสียหายหรืออะไรเพราะไอ้สิ่งนั้นน่ะ
อืม อืม
มันเกิดความเสียหายที่มันเกิดอยู่บนความเสี่ยงที่เรารับได้อยู่แล้ว
อืม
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 เข้ไหมอ่ะก็คือแบบไม้นั้นฉันจะเข้าแต่เกิดความเสียหายแต่มันยังอยู่ในความเสียหายที่เรารับได้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้น
ก็คือแบบ
ก็คือไม่เป็นไร
อืม
ก็ก็คือตามนั้น
เห็นด้วยเลยเพราะว่าในตลาดเนี่ยเรามันมันมีสิ่งทั้งมีทั้งเรื่องที่เราควบคุมได้
อืม
อืม
ก็คือตัวเราเอง
ใช่
ก็คือเทคนิค
อืม
กลยุทธ์นะครับเลือกที่จะเทรดสั้นแล้วจะต้องวางตัวเอง
อืม
อยู่ใน position แบบไหนตำแหน่งแบบไหนในตลาดของการเทรดสั้น
อืม ใช่
รวมไปถึงอ่าเครื่องมือที่เราใช้ที่ตอบโจทย์กับกลยุทธ์ของเราเนาะไม่ว่าจะ
อืม อืม
อืม
เป็นการตั้ง stop loss เพื่อตัดการขาดทุนไว้ก่อน
อืม
ว่าเรายอมรับแผนที่เท่านี้ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราคาดไม่ถึง
อืม
เราก็สามารถที่จะควบคุมความเสี่ยงหรือควบคุมพอร์ตของเราได้ให้เรายังมีทุนในการที่จะเทรดเพิ่มนะครับรวม
อืม
ถูก
ถึงแบบจิตใจหรือหัวใจของการเป็นเทรดเดอร์ซึ่งชอบมากๆเลยนะในเรื่องของการที่เราพูดถึงว่าความผันผวนของการเทรดสั้นเนี่ย
อืม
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 มันมีทั้งข้อดีข้อดีมากๆเลยของการเทรด
อืม
Scalping คือมีทำให้เกิดจุดการเข้าเทรดที่มันเยอะขึ้นมากๆ
ใช่
ค่ะ
นะครับและก็ยังมีข้อเสียต่างๆนะคะว่าเรื่องที่เราคาดไม่ถึง
อืม
แน่นอนครับว่าก่อนที่พวกเราสามคนเนาะจะมาเป็นโค้ชในการเทรดสั้นได้เนี่ย
อืม
มันต้องเกิดการ <laughs> ผิดพลาดมากมาย
โอ้
อืม
นะครับ
ย
<laughs> เกิดสิ่งต่างๆนะฮะหรือเกิดบทเรียนขอเรียกขอใช้คำนี้ด้วยว่า
อืม
อืม
ความผิดพลาดเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยก้าวขึ้นมา สู่ความสำเร็จในปัจจุบันได้
อืม
อืม
นะครับ ส่วนตัวเนี่ยอยากจะ อยากจะมาแชร์ดีกว่าว่า ความผิดพลาดของตัวเอง
เออ
<laughs> ที่เกิดขึ้นทำไมพูดถึงความผิดพลาดแล้วเกิดเสียงหัวเราะนะมันอาจจะเป็นบทเรียนที่เราที่เราผ่านมาแล้วแหละ
รู้สึกเจ็บหลัง
แต่ต้องบอกว่าแรกๆเนี่ยที่ผมเลือกที่จะเทรดสั้นเนี่ย
อืม
เรารู้นะ เราเรียนรู้อาจารย์เต้ยก็ส่งต่อส่งต่อเทคนิคมาให้เรา แล้วก็ส่งต่อจิตวิทยาในการเทรดสั้นมาให้เรา
อืม
แต่ด้วยด้วยความที่จริงครับ เราไม่มีประสบการณ์เลย
อืม
เราไม่รู้เลยว่าคำว่าเทรดที่รวดเร็วอะรวดเร็วมันคืออะไร
อืม
อืม
จริง
มันต้องเร็วขนาดไหน ก่อนหน้านี้ต้องต้องย้อนความก่อนก่อนผมอะเป็นคนหนึ่งที่เทรดด้วยโครงสร้างแบบ ระยะ
ยาว
ยาว ยาวคือหนึ่งชั่วโมงผมว่าว่ายาวนะ
อืม
อืม
สี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ถือว่ายาวมาก คือเอาแค่ว่าเข้าวันนี้อาจจะออกพรุ่งนี้
อืม
อืม
ออกพรุ่งนี้ถือว่าเร็วแล้วสำหรับผม
อืม
แต่พอเจอ scalping สิ มันเร็วถึงขั้นที่ว่า จับอารมณ์ตัวเองไม่ทันเลย
เออ
คือบอกเลยว่าแพ้แล้วเซ็งอะแล้วเซ็งแล้วจับไม่ได้ว่าเซ็งอะเออเคยเคยเป็นไหม
อืม
แล้วคำว่าอย่างที่โค้ชตุ๊กตาบอกเลยอะไอ้คำว่าไม่ยอมไม่ยอมแพ้กับตลาดเนี่ย ผมนี่ความนักสู้นี่มาเต็มร้อยเลย
เออ
อืม
เออ ก็เราเคยเทรดชนะมา แล้วเราต้องมาแพ้เหรอ
อืม
เทรดสั้นแค่นี้เรายังแพ้อีก แพ้เสร็จไงต่อ นักสู้สิฮะ สู้เต็มร้อย สู้มันเข้าไปอีก เอาอีก หลังๆแพ้จน ตอนแรกก็เป็นแผนเป็นแผนนะครับทุกคน
อืม
เทรดเป็นแผนเป็นแผนไป
อืม
สักแป๊บหนึ่งไม่ไหวแล้วเว้ย
<laughs>
stop loss ไม่ต้องมี เดี๋ยวมันย้อนขึ้นมา เอาสิก็แพ้แล้วมันเด้งอ่ะ
เออ
เคยเห็นไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเป็นนะ
เออ เออ
เอส แอล ปลายไส้อ่ะไอ้คำเนี้ย
เออ
แล้วมันฝังอยู่ในจิตใจอ่ะทุกท่าน
อืม
มันเป็น feel ที่แบบว่า มัน เอส แอล เสร็จมันกลับขึ้นมาทุนเราเว้ย
อืม
อืม
โดนอย่างเงี้ยหลายๆไม้ไม่เป็นไรเว้ย เราไม่ตั้งเลย เอส แอล ไม่ต้องเลย
อืม
ทีนี้ล่ะฮะ ไอ้ตรงที่มันเด้งอ่ะสามแผนแรกอ่ะมัน เอส แอล ปลายไส้มันเด้งผมไง
อืม
แต่พอจังหวะที่เราไม่ตั้งมันไม่เด้งแล้วไง
อืม
อืม
ไปไกลเลยนี่พอร์ตเสียหาย พอร์ต
อืม
อืม
เสียหายก็เริ่มรู้สึกกลัว เริ่มมีความหวาดกลัวของการที่ เทรดสั้น
อืม
เริ่มไม่มั่นใจ ตอนนั้นยังยังจับความรู้สึกหรือจับอารมณ์ตัวเองหรือยังไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเองเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพลาดมันคืออะไร
อืม
เราไม่รู้เลยว่าเราพลาดเพราะว่า เรายังไม่เข้าใจเทคนิคมันหรือเปล่า
อืม
เราอาจจะยังไม่เข้าใจวิธีการเทรดสั้นที่มัน ชัดเจนจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราอาจจะไม่เคยที่ เข้าไปฝึกฝนเทคนิคมันนะ
อืม
อืม
ไม่เคยได้เอาไปเอาไปทดสอบเลยอะไม่เคยเอาไป backtest เนาะเหมือนที่พี่ที่โค้ชตุ๊กตาพูด
อืม
หรือ หรือเรา แม้กระทั่งว่าเราไม่รู้สึกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเทรดสั้นอะการที่ตั้ง เอส แอล มันสำคัญแค่ไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ ตอนนั้นนะเราค่อยๆตกผลึกมากขึ้น ค่อยๆแบบว่า ฝึกฝนตัวเองใหม่ แล้วจัดเรียงครับ จัดว่าจัดชุดความคิดตัวเองว่าเทรดสั้นนะมันควรเป็นยังไง
อืม
อืม
เดิมของเราอ่ะที่เราเคยฝึกฝนเทรดมันเป็นยังไง แล้วแยกกันเนาะเทรดสั้นกับเทรดยาวออกมาอย่างชัดเจนอย่างเงี้ยครับ อย่างอย่างผมคือเคสหนึ่งแล้วกันเคสของความผิดพลาด
อืม
แล้วใช้เวลานะ ก่อนที่จะมาเรียนรู้ว่าเฮ้ย มันต้องมีวิธีรับมือแบบไหนบ้างอ่ะของการที่เราผิดพลาดจากการเทรดไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็มาแชร์พี่ๆทุกท่านว่าเฮ้ยส่วนตัวผมคืออาจจะต้องฝึกฝนมากเพิ่มเติมขึ้น เข้าใจว่าเทรดสั้นคืออะไร
อืม
แล้วก็มีวิธีการจำกัดความเสี่ยง
เฮ้ย จุดนี้ก็เข้าได้ จุดนี้ก็เข้าได้แล้วมันอยากจะกดทุกจุดเลยอะ
เออ อืม
เรียนรู้ที่จะแพ้ให้เป็น แล้วก็ยอมให้ได้
อืม
รวมถึงรอให้ได้ด้วยนะ
อ่า
คำว่ายอมให้ได้คือรอให้ได้ด้วยนะคะ
อืม ถ้าเราผิดวินัยอ่ะ
อืม
ของเราอ่ะ มันก็อาจจะไม่เกิดการรอที่ใช่ หรือไม่ยอมแพ้กับตลาดที่มันเกิดขึ้น
อืม